สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ่อทำไมบริษัทที่ปรึกษาเล็กๆ พนักงานแค่ประมาณ สี่สิบ คน ถึงทำกำไรขั้นต้นได้เอ่อสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ แล้วรายได้ต่อคนนี่ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดไป สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ
โห ไม่ธรรมดาเลย แถมลูกค้ารอคิวอีก ทั้งที่คิดแพงกว่าคนอื่น แล้วก็แบบว่าแทบไม่ทำการตลาดเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าเขาทำได้ยังไง
ค่ะ เป็นเคสที่น่าสนใจมากจริง ๆ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ทั้งกรณีศึกษาของ Consultancy X ที่เราเรียกกันนะคะ แล้วก็มีบทความเรื่อง replicability หรือความสามารถในการทำซ้ำ
อ๋อ แล้วก็แนวคิดเรื่องระบบกับเป้าหมายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงนิยามความสำเร็จที่มันอาจจะไม่ได้มีแค่แบบเดียว เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเอ่อแก่นสำคัญที่ทำให้เขาได้ผลลัพธ์แบบก้าวกระโดดขนาดนี้
งั้นเริ่มที่ Consultancy X เลยครับ เขาทำได้ไงอะครับ รายได้ต่อพนักงานตั้ง สี่ แสน K กำไรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันโหตัวเลขสุดยอดมาก
ความลับหรือจริง ๆ ก็ไม่ใช่ความลับซะทีเดียวนะคะ แต่มันคือกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากๆ นั่นคือ การมีโฟกัสที่แคบแต่คมมากๆค่ะ คือเขาเลือกเลยว่าจะทำอะไร
โฟกัสแคบมาก หมายความว่าไงครับ คือเขาทำเฉพาะด้านเทคโนโลยีอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีแบบลึกซึ้งมากๆ แล้วก็ไม่เคยแบบว่าขยายไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ มุ่งจะเป็นที่หนึ่งในเรื่องนั้นจริง
โห แล้วการปฏิเสธงานที่ไม่ตรงสายนี่ ไม่กลัวเสียโอกาสเหรอครับ โดยเฉพาะบริษัทขนาดนี้ การไม่รับลูกค้าเนี่ย อืม น่าจะเสี่ยงนะ
ๆ ก็น่าคิดนะคะ แต่ Consultancy X เนี่ยเขากำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเลยค่ะ คือผู้บริหารระดับ C level ขึ้นไปเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะผู้บริหารระดับสูง
ค่ะ แล้วก็มีวินัยมากในการปฏิเสธงานที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญหลักจริง ๆ คือเขาไม่กลัว FOMO ไม่กลัวตกขบวนเลย
เออ จริงด้วย คล้ายๆที่เดวิดซีเบเกอร์บอกว่า ยิ่งเราไม่ยุ่งกับลูกค้าที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีเวลากับลูกค้าตัวจริงมากขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ การปฏิเสธอย่างมีกลยุทธ์แบบนี้แหละค่ะ ที่กลับสร้างความต้องการสร้างความน่าเชื่อถือในสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญจริง
น่าสนใจมากครับ การไม่อย่างมีหลักการกลายเป็นจุดแข็งไปซะงั้น แล้วเรื่องนี้มันไปเชื่อมกับแนวคิดระบบสำคัญกว่าเป้าหมายของเจมส์เคลียร์ยังไงครับ
ๆ เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ คือเป้าหมายเนี่ย อย่างเช่น อยากเป็นบริษัทอันดับหนึ่ง หรือทำรายได้เท่านั้นเท่านี้ มันเป็นแค่ทิศทางนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่ขับเคลื่อน Consultancy X จริง ๆ คือระบบการทำงานที่ยอดเยี่ยมในขอบเขตที่เขาเก่งมาก ๆ ระบบนี้คือการส่งมอบงานคุณภาพสูง ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอใน niche ของตัวเอง
อ๋อ เหมือนที่เจมส์เคลียร์บอกว่า ผู้ชนะกับผู้แพ้ส่วนใหญ่ก็มีเป้าหมายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ต่างกันที่ระบบ
ใช่เลยค่ะ เหมือนที่โค้ชบิลวอชเคยพูดว่า the score takes care of itself ถ้าเรามีกระบวนการหรือระบบที่ดี เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็ตามมาเอง
เข้าใจแล้วครับ คือมุ่งพัฒนากระบวนการหรือระบบให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์มันจะสะท้อนออกมาเอง แล้วคำว่าการทำซ้ำได้หรือ replicability มันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงครับ
Replicability ก็คือความสามารถในการทำกระบวนการเดิมซ้ำๆ แล้วได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ สม่ำเสมอ น่าเชื่อถือ
อ๋อ นึกภาพออกครับ เหมือนพวกแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดที่รสชาติเหมือนกันทุกสาขา
ใช่ค่ะ หรืออย่างในวงการ tech ก็พวกระบบ ซี ไอ ซี ดี ที่ทำให้ปล่อยซอฟต์แวร์ได้เร็วและมีมาตรฐาน การมี เอส โอ พี หรือใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ย มันสร้างมาตรฐานลดข้อผิดพลาด
แล้วก็ขยายกิจการได้ง่ายขึ้นด้วย โดยที่คุณภาพไม่ตก
ถูกต้องค่ะ นี่คือข้อดีของการทำซ้ำได้ Consultancy X ก็เหมือนกันค่ะ เขาทำโปรเจกต์เฉพาะทางแบบเดิมๆ ซ้ำๆ จนเชี่ยวชาญมาก คาดการณ์ผลลัพธ์ได้แม่นยำ พัฒนากระบวนการได้ต่อเนื่อง
ซึ่งพอทำซ้ำจนเก่งมากๆ ระบบมันดีมากๆ เนี่ย ก็เลยเกิดการเติบโตแบบ non-linear ที่เอ่อรายได้มันไม่จำเป็นต้องผูกกับจำนวนคนเป๊ะๆ เพราะประสิทธิภาพมันสูงขึ้นเรื่อย
ใช่เลยค่ะ และนี่คือพลังของระบบที่ทำซ้ำได้จริง ๆ ทีนี้กลับมาที่คำถามว่าทำไมเจมส์เคลียร์ถึงเน้นระบบมากกว่าเป้าหมาย
ครับ ทำไมครับ
เพราะการยึดติดกับเป้าหมายอย่างเดียว มันมีข้อเสียอยู่หลายอย่างนะคะ อย่างแรกคือเป้าหมายมันเหมือนเป็นแค่ภาพณจุดใดจุดหนึ่ง พอเราทำสำเร็จแล้ว ถ้าไม่มีระบบที่ดีรองรับ เราก็อาจจะกลับไปที่เดิมได้
อ๋อ เหมือน yo-yo effect ที่คนลดน้ำหนัก พอถึงเป้าแล้วเลิกคุมก็กลับมาอ้วนใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ สอง คือมันจำกัดความสุขของเราทำให้เรารู้สึกว่าต้องรอให้ถึงเป้าหมายก่อนถึงจะมีความสุขได้ แล้วมันก็สร้างกรอบแค่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวเท่านั้น
อืม จริงด้วยครับ
และ สาม คือบางทีเป้าหมายมันก็ขัดแย้งกับความก้าวหน้าระยะยาว พอเราถึงเป้าแล้ว เราอาจจะหมดแรงจูงใจที่จะทำต่อก็ได้
เข้าใจเลยครับ มันคือการต้องหลงรักกระบวนการสินะครับ คือมีความสุขกับการลงมือทำตามระบบไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่รอฉลองตอนถึงเส้นชัย
ใช่ค่ะ การโฟกัสที่ระบบหรือกระบวนการเนี่ย มันทำให้เราพอใจได้ตราบเท่าที่ระบบยังทำงานดี และถ้าระบบมันดี ผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตามมาเอง
Consultancy X ก็เป็นแบบนั้น คือเขาไม่ได้สำเร็จแค่เพราะตั้งเป้ากำไรสูงๆ
ค่ะ
แต่เพราะเขามุ่งมั่นกับกระบวนการสร้างคุณค่าให้ลูกค้า ในสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุดจริง
ซึ่งก็นำไปสู่มุมมองเรื่องความสำเร็จที่มันกว้างกว่าเดิมด้วยนะครับ อย่างที่ไทย พี เอฟ เอ เขาบอกว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องงาน เรื่องเงิน ตำแหน่ง
ๆ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ การเติบโตส่วนบุคคล ความสมดุลในชีวิต หรือแค่ความรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็ได้
ความสำเร็จของ Consultancy X จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรอย่างเดียว แต่คือชื่อเสียงความเชี่ยวชาญที่หาคนเทียบยาก
ถูกต้องค่ะ รวมถึงพนักงานที่ทำงานแล้วมีความสุข ลูกค้าก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นผลมาจากระบบที่แข็งแกร่ง และสะท้อนความภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาทำ
สรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การกล้าที่จะโฟกัสให้แคบแต่คม การสร้างระบบที่ทำซ้ำได้ เพื่อรักษาคุณภาพและสร้างประสิทธิภาพ
ค่ะแล้วก็การให้ความสำคัญกับกระบวนการอย่างต่อเนื่อง มากกว่าจะมองแค่ปลายทางหรือเป้าหมายอย่างเดียว
ใช่ครับ เหมือน Consultancy X ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า กลยุทธ์แบบนี้มันสร้างความสำเร็จที่โดดเด่นและยั่งยืนได้จริง
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ๆ ครับ
ถ้าเราลองเอาหลักการโฟกัสอย่างเข้มข้น กับสร้างระบบที่ทำซ้ำได้เนี่ยมาปรับใช้กับงานหรือเป้าหมายส่วนตัวของเราเอง แม้ว่าช่วงแรก ๆ อาจจะต้องกล้าปฏิเสธบางอย่างที่ไม่ใช่ออกไปมากขึ้น ลองจินตนาการดูเล่น ๆ นะคะว่า ผลลัพธ์ในระยะยาวของเรา มันอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่น่าทึ่งขนาดไหนได้บ้าง